หมู่บ้านนี่ก็มีอัน ทัวร์จีนนะฉันมา อำเภออากาศอำนวย รถทัวร์จีนสองคันมา เป็นอย่างขึ้นมาฮอดผี คนจีนมันติดเมืองไทยแล้วบ่ จนมาฮอดอากาศอำนวย ทัวร์จีน สองคันรถบัสว่าซั่น แต่ก่อนคือบ่เห็นมาจักเทื่อ วันนี้มาจะฮอดผี ไปหาเที่ยวบ่คือบอนบ่ ไปบ่คือบอนบ่ทัวร์จีน โอ้ม่วงคือดกแท้ ดกขนาดเราม่วง หล่นก็ขนาดนี้ ดกก็ดกเด้ ยาย ไข่มีเตะ เพิ่นบอกให้กักตุน <laughs> กักตุนสิ่งต่างๆไว้เลยว่าซั่น
สิกักตุนแน่กินบ่
จะกักตุน <laughs> ไข่นี่ล่ะ
เอาจักบาท
อากาศอำนวย20คนพอได้ ทั่วจีนมาฮอดอันสองคันรถเผยวานนี่ว่าซั่น เอาลายอย่างใหญ่นะ
ลายอันนั้น ลายซิกแซกแล้วก็ลาย
ทางใต้ฮะ
เออ
ทางใต้นี่ลายซิกแซกวะนี่ ทางเทิงนี่เด้ งามบ่
ลายทั้งเทิงหันเจ้าก็เอาเคลื่อนอันโค้งมีตัวเทิงอันนี้ออก
ลายอย่างนี้ คักได้หั่นนะ มันสิคือของข่อยนุ่งมือบุญเหรอบ่ยายตัวเครื่องกลางนี่อัน นะ
อืม
ตาเครื่องกลางนี่นะเพราะนุ่งมือบุญนะมันมีสองลายของข่อยสามลาย
อืม
นุ่งมือบุญนะ ตัวข้างกลางมันจะเป็นตา ตามีอันจะคืออัน กากบาทนะบ่แม่นนะ
ลายอยู่เทิงหันคอยประดิษฐ์เอา
ประดิษฐ์เอาโอ้ประดิษฐ์เอาว่าซั่น
เออ และลายอยู่ใต้หันอันของยายหอมเพิ่นนั้นมีลายมา
เด้
อืม
มีลายมา ตัวใต้นี่ มันมีสามลายของบ่นี่
อืม
อันนี้
มีคนไหม
มีแต่คนบ่มีหมาบ่
มีสามลาย มีสามลาย
ไปอย่าง
คือใคร นี่บอก
คุณเปรมเอาเลย
เบิดละ
ยังบ่ทันได้เก็บ
ซิกแซกอันนี้สิ
คุณเปรมแบ่งกันคนละครึ่งเนาะ
ลายซิกแซก อันใดค่ะ
คุณเปรมแบ่งกันคนละครึ่งเนาะกับน้องเนาะ
ค่ะได้ค่ะ ค่ะ
ตัดเอาลูกหน่วยนะครับ เอา9 บาทนะครับเอานั้นไปกินแล้วก็จังมาเอาไว้
เออแล้วจะมาใหม่ด้วยนะเด้อ
ไข่ขาดตลาดได้บ้านนี้
ปากตลาดและมันผลิตนำบ่ได้
ผลิตน้ำบ่ทันเลยไข่ก็ดิ
มันผลิต
ผลิตน้ำบ่ทันแล้วบ่ไข่นี่
ฮะ
ผลิตน้ำบ่ทันเลยติ
ใช้แนวมีค่ะอัน
เออ
หัวมันก็หัวกูมาใส่ที่ดีเหรอ
ว่าไปเลย
ถ่ายเอาแล้วอันคือเจ้าเอามาก็ถ่ายไว้เบิด
มาซื้อไข่ไข่ผลิตบ่ทันละ
แนวมีค่ะ
เออ
ไข่ก็ไข่บ่ทันละ
อันนี้บอกง่ายว่าเขาบ่มัด
เออ
ไปบี้เอานะก้นแล้วเอาไปหยัง
ใช้แนวมัน
โอ้ยายพื้นท้องนี่งามไหมยายเอ้ย
เอากินขัดกับตัวบ่
ลายมันขาดนะคะ
เอานะเอาไว้ให้ไปทุกไปเบิ่งแนวมีก่อน
พื้นท้องนี่ลายขาดได้
ว่าสิมาอยู่มันบ่ได้มา
ขนาดให้ได้เป็นหุ่นศิลนะแต่หาอันเป็นกระจอกกระแตดนะ
หน่วยนั้นทอดก็รู้เริ่มแตก
เออ
คักยนบ่
ใช้แนวมัน
บ่
ผลิตเอายังว่าเทิงหัน
คิดเอาในสมอง
ถ่ายไหมถ้าเป็นถ่ายเราเอาไปนั่นเอา
พอถ่ายคลิป
มันเป็นอะไรมันเข้าตากรรมการบอก
มันนั่นเฮาถ่ายน้ำรังมันจะเบิ่งง่าย
บอก
เออถ่ายแล้วเราเอาไป
บ่ถ่ายคลิป
อันนี้ของเพื่อนอันนั้นประดิษฐ์มาอันนี้ของเพื่อนตัวอย่างของเพื่อนมา
พอถ่ายคลิปไปยายเอ้ย
เอออันนี้ค่ะมันอันนั้นเหรอเนี่ย
อันใดอันนั้น
อัน
อันนี้
ข้าแม่เจ้าถ่ายไว้เจ้ากระปันข่อยในแรกของ
หูจักอยู่ตัวนี้ติ หูจักอยู่ตัวนี้ติ
อันนั้นของข่อยเฮียเดี๋ยวนี้อันตั้ง10กว่าแผ่น
อันบ่แม่นว่าปั่นบ่แม่นว่าหยังคือว่าน้องลุงอยากเอามามัดมาหยังกะยะคอยเลย คอยประทายแม่อันเบิดทั้งเจ็ดอย่างอะเนาะ
นี่เด้เพิ่นมาเมื่อวานนี่
มีลายอย่างไรยาย
นี่เด้
เอาไปเลยเอามาทางเต้า
ของคุณหอม
มาทางเต้า
เออเพิ่นว่ามัดบ่ให้มัดแยกกันทั้งหัวมันเพิ่นเลยตัดย้อมนี่ย้อมสีชมพูนี่
ดูดิ มื้อนี้สิมัดบ่ยายตัวนี้
เออมื้อนี้อันนี้ที่มัดตัวนี้ก่อนนี่ที่
บ่อัน
ใช่
ประดิษฐ์ตัวนี้ก่อน
โอ้โหขึ้นหลายอันใช่ป่ะนี่
วันนี้ยังอีกสองห้องอันนั้นที่พักอีกไหมอยู่
บ่
โอ้หลายอันฮะ
งามเลยงาม
เออเพิ่น
เอาคนเจ้าที่เตาอันนั้นมามัดกับไปเอาไปถ่ายไว้แล้ว
พุ่นนะโอ้เพิ่นปั้นไว้
ปล่อยอันนี้ก่อน
ปั้นไว้ยังสี่หัวพุ่นนะนี่เนาะ แล้วบ่มื้อนี้ บ่
เออแล้วอยู่ข้างแม่นอาหารมันให้เจ็บแอวจะมันเป็นอะไร
ค่ะ หานเจ็บเอวแล้วซั่น
เออ
มันกินแล้วหมดแล้วมันเจ็บแล้ว
มันเจ็บเอว
นั่นล่ะ
อันนี้พัดไว้พัดไว้
จะง่าย
เอ้ยเพิ่นเขาไม่ได้เห็นนะคอยกับหัวคอยก็มีคือกัน
เออพอมาแล้ว
ก็จะมีแต่หัวเขา
เออพอมาแล้วเขาก็พาเอาไปไว้
บัดนี้ตามมาแล้วของเฮาบัดนี้ ของเฮาบัดนี้ฮะ ไม่ยุ่งก็มาตัวใดอีก เอามาสิประตูแล้ว อันกินข้าวท่านได้คำเดียว
โอ้ประดิษฐ์ประดาเอากันคักเนาะ
เออเออ
ขนาดยายอันมาเพิ่นยังคือว่าเพิ่นคักกว่านั้น ไว้ประดิษฐ์ประดอยเอาคักเลยฝีมือหัวสมองนะ
ใช่หัวสมองนี่แหละมันบ่มีลายหมีวันนี้เพิ่นเอาลายหมีมานำหลัง
ใช้หัว วันนี้ค่ะแม่นมาจากไหนอันลายมันก็ต้องมาหายายขุดคิดหัว
<laughs> เออ
คิดโค้ดลายไป
เออ
อ๋อคิดโค้ด
สิเอาลายใดก็บอกมา
สาวลายใดก็บอกมาเลย
เออ
เย้ยฟ้าท้าดินบ่มีบ่
เย้ยฟ้า
<laughs> ลายเย้ยฟ้าท้าดิน
บ่มีเย้ยฟ้าทาดินมีแต่ถล่มทลาย
ถล่มทลายติ
เออ
มีแต่ลายถล่มทลายติ
เออ ผู้ใดจมก็จม <laughs> ผู้ใดยัง
ผู้ใดจมก็จมไปน้ำอันทะเลทรายเลยบ่
เออ ผู้ใดยังก็คือยัง
โอ้พักอัน พักขี้เหล็ก พักขี้เหล็กโป่ง ฝนตกโป่งขนาดน่ะพักขี้เหล็ก
เออ
โอ้ต้องให้มันเวลามันอัน ใกล้สิเที่ยมันจังไข่บ่ยายหรือว่าต้องเก็บมัน
เออใกล้เวลาพูนมันสวยๆคนจังได้เก็บเพราะว่ามันเป็นอย่างที่
ช่วงนี้มันยัง ช่วงนี้ ฮะ
เขาเก็บแต่เช้ามันไข่บ่ทันกัน
โอ้ วันนี้ยามนั้นมันสิไข่
มันไข่ออกจากดากไปเอารถไข่ออกจากดากไปเอารถมันบ่แม่นมันออกมามันก็ต้องภูมิใจนะของมันเนาะ
โอ้ ว่ามันก็นั่งพักหันว่าโอ้ไข่กูไข่กูออกมาแล้วมันก็ฮ้องกระต๊อกกระต๊อกอะยาย
เออ
ไข่ออกมาแล้วก็ต๊อกกระต๊อกกระต๊อกเลย
ไข่ออกมาแล้วมันก็ต้อง
อันนี้ผัดไข่ออกมาผัดปะเกะเอารถหันไข่กูไปใส่สิว่าอะไรดิ
เออ เออ
เออ
มันก็ด่าเฮาหอมมันนะ
มันก็สิน้อยใจเลยเนาะว่าไข่กูออกมาเมื่อกี้นี้ไปใส่แล้วคือสิเก็บเร็วแท้
เออต้องทนุถนอมน้ำใจมันนำมันไข่ออกมาจากดากไปเอาโลดแต่ย่านมันเสียใจ
มัน ไข่ลำตัวไข่ออกมามันสิกระต๊อกกระต๊อกกระต๊อกไปละ
เออกระตอกคะแนนนี่คือกัน
เด้
อืม
หันตอนใดเก็บเนาะสวัสดีจะไปเบิ่ง
มันสิแม่ใหญ่มันเอา ประมาณ ก่อนเที่ยงประมาณ11 นาฬิกา
ก่อนเที่ยง
อืม
อันนั้นจักเพิ่นสิเลี้ยวตอนไหนเพื่อเพิ่นสิเลี้ยวเนาะ
เออเอาอันนี้ไปกินซะก่อน คือ
กระต๊อกกระต๊อก
คือบ่ได้ติดหนี้กัน
กระต๊อกกระต๊อก
กินแล้ว วันนี้แกไว้มื้ออื่นเช้าจังมาเอาใหม่
มื้อเช้าจะเอาใหม่ติ ของผู้ใด
นะ
อันนั้นก็จำไว้บ่
ก็ย่าเราเพียงจะเอาไปให้เล่านะ
อันนั้นก็จำไว้ติ
อืม บ่ อันเขาซื้อได้ไข่ให้เขาเครื่องแผง
โอ้
อืม
ได้ไข่เครื่องแผง
วันนี้ก็เลยอันเอาไว้ปันผู้อื่นกินน้ำ
เออ
ก็เลยกินมาได้หลายมื้อเลยแหละหลายมื้อแล้ว
แล้วจะเอาไปให้ติ
อืม
โอ้ไข่ก็ไข่ดีเด้อบาดนี้ถึงช่วงนั้นนะยาย
ขายดีฮะเลย
คนบ่ได้ไปอันตลาดให้คนบ่ได้อันไปแออัดตลาดมาหาแถวอาบ้านเฮาแหละ
เขาบอกให้ไปตลาด
อันนี้มาซื้อไข่แล้วบ่นี่ก็ดี
เออ
ฮะ
เออเอามาส่งแล้วค่ะ
มาหยัง
เฮิงมันแต่เช้าคุณน่ะ อันประตูยังมือมมีกระป๋องเมื่อวานนี่เพิ่นพ่วงไปหาซื้อกระป๋องอยู่ห้องบ้าอากาศคุณนะ จ้าสวย
อันนี้ก็เอ็มไม่กวดอันนี้ก็ดี
บ่มีว่าสินอนนอนอยู่ซื่อๆนอกจากเมาเหล้า
ประกวดประกอบประกวดว่าซั่น <laughs> ประกอบอันไม้กวด
นอกจากเมาเหล้าจึงสิได้นอน
เฮ็ดบ่ทัน
เมาเราเป่าแค้นได้ล่ะ
เมาเหล้าบ่เป่าแคนเป่าแคนบ่ได้เลยเดียวนี้
เป็นหยัง
เมื่อย
มื้อนั้นเป่าแคนได้ข่อยถ่ายเอาเป่าแคน
<laughs>
อยู่เฮือนอันเขาอัน
มันบ่ได้
เขาญาติ
บ่มีหมู่กินเหล้าแล้วคาดมันเป่าแค่
บ่มีหมู่กินเหล้าเลยบ่ได้เป่าติ
แต่เก่าเป่าได้อยู่เดี๋ยวนี้มันคาดมันบ่มีหมู่กินเหล้า
อันนี้ประกอบอันไม้กวาดไม้พลอย
แต่มันเมาเลยแหม
ใส่สะอันนะ ก้างที่เอามาใส่นะ
เด้อ
ได้อันโอเอ็ดเอาใส่กระป๋องกาแฟก่อนติ
มาได้เอ็ด อันนี้ก็บ่ได้เช่าคนช่างอยู่นี่
บ่ได้อยู่บ่ได้เซา ไข่กับไข่บ่ทัน
<laughs>
มันมีกันบ่ได้เซา
บ่ได้เช่าคือกัน
อันกวดขยะกะอันกวดขี้เหงื่อก็บ่ได้เซา
โทรมามื้อเช้าได้บ่มื้อแรงได้บ่อยู่
โอ้เฮาบ่ได้อยู่ได้เซาติ
แล้วเช้าบ่ได้เช้า
อยากเซาก็บ่ได้เซา
มันเฮ็ดหลายบ่ได้เฮ็ดน้อยไปที่นี่กัน ชอบสับทิพย์ให้เขา
เซา30พู้นเอาไปส่งใส่ตู้
ช่วงน้ำร้านเขามาแล้วเขาสั่ง
มันร้านขายเนาะเขาเจ้าประกวดตลอดเนาะมันก็สำรวจก็เอาใหม่ตลอดเนาะ
อากาศนี้ช่วงใส่สลายบ่ เขาก็เอา
อันนี้ใช้แล้วอันนี้ติ
เออใช่แล้ววันนี้เพิ่นไม่อยู่แต่ก่อนเพิ่นก็เอามาส่งนะคะ
พอดีอันประตูอันคำดีละเอ็ดอันนี้แหละเอ็ดไม้กวาดนี่แหละ ไม้ตัดใส่ไหมนะ ไม้ดามอันนี้
ตัดดอนยาว
บ่ในสวนบ่ ตัดปลายเอาปลายมันมาพอดีปลายไม้ก็มีประโยชน์
จ้ะจ้า
พุ่นอะถามว่าไข่ละบ่ซั่น
แต่มันบ่ไข่แล้ว
ไอ ไปบีบเอาในท้องมัน
บ่ไข่บ่ทัน
เอา อันคุณเปรมเอา20 บาทสักก่อนเด้อปันแม่
มันกันแล้วพูดที่จะเช้าเนี่ย
ปันแม่สั่นคนละ20 บาท
เช้าเขาก็ร้านไข่ออกเลย
มันหลายคนเอา
อันนี้เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยเดี๋ยว
เจ้าก็บีบเอาเลย
ว่ากับความเห็น
ค่อย
พลอย
บ่ทัน
กันยังบ่มีความเผ็ด
กับพ่อเม็ดว่าซั่น พ่อเม็ดสันพลอย
ค่อยรถ จักไปใส่เหี้ยอยู่เงี้ย
เอา กวดลายเฮียติ
โบราณเหี้ย
เฮ้ย
เรียกเขาไปทางไหน
เฮ้ยเฮ้ย
เออ
ของเพิ่น
เงินหันตัวลาให้คุณเปรมเด้อนี่คุณเปรมเอาให้
บอก มันไปร้อยได้ถึงไหนเลย
มาซื้อไข่โดยสิเบิดไข่อันนี้หั่นไป2ถุงแล้วนี่ฮะ ทีแรกได้เครื่องแผงมานี่ ไปเครื่องแผงแล้ว
มันคนบ่มีน้ำกินยามเช้าเนาะ
มัน เอาดิ
เออเปรมเอาอะไร20 บาทเพิ่นเอา40 บาทวันนี้เอาทอนให้ตัว
มันหมดดิ
เอาเงินคืนให้คุณเปรม
เอาไปยังมันไข่กูไปอยู่คนเดียว
อยู่คนเดียวก็กินเลย
ต้มไข่กินแล้วมีประโยชน์ กินไข่ขาวไข่แดง
เออแม่ก็เป็นลูกหลาน
มันบ่มีป่าคือเมืองป่าก็มีก็แพง แต่ตลาดก็แพงแพงป่าก็ดี
โอ้บักตัวนั้นแล้วก็อัน บักตัวนั้นแล้วเอานั่นแดกลงค่ะบ่ตุ
อันนี้ของใครจะหอยหอยตัว
เอาไม้ที่เหลาหาแดกลงบ่ตุ
ของใครจะหอยนะ เออของใครหอย
พ่อเต็งเนี่ยน้องพาโตยืมไปกวดแล้วเอามาส่งเลย ถ้าโตจะไปกวดก็ไปกวดสักก่อนแล้วจะเอามาให้เอง
เออก็ บอกมาเลยซื้อเลยแหละ
บ้า
เอา
เต็งกับบ่มีอันกวด
ถ้าข้าเอาไม่ได้ดูดิสัน
หาเหลาหาเหลา เปลี่ยนเอาใหม่ก็ได้ดอก
โอ้ยตัวคำดีดีแท้
เอารถ
ไปเอาสลัดเขาไปกวดหน้าหนึ่งแค่หอยเด้อ
โอ้อยู่หน้าหนึ่ง
เอาไปกวดหน้าหนึ่งกวดเงื่อนหนึ่ง
ที่มาเอาอีกคันหนึ่งบ่
บ่เด้
เออ
30 กับ20ก็เป็น50แล้ว
บ่เด้
เออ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 
น้อยเนาะ
เอาไว้รถเอาสามที่เป็นค่าชกด่างไว้ก็ได้
มาซื้อไข่กันนี่ซื้อนี่ซื้อไม้กวาดก็ซื้อนี่ดิโอ้ได้การขนาดเนาะ
อันนี้คนกับบุญได้จะไว้คนเก็บไว้
มันบ่มีกระป๋องเลยว่าไปหา
คนเก็บไว้บุญคนเก็บไว้อยู่เฮือนบุญ
ผลิต
เก็บมาแต่ทางคนไปเอาเกลือบุญ
ไปซื้ออากาศมีแล้วสาม
ปองบ่
เออ
กระสอบเอามาไว้
กาแฟดิบ่
นี่อันนี้พยานว่าบุญเอามา
สองกระสอบพุ่น
บอกกาแฟดิบ่
นี่
ไปเอาร้านขายเศษเขาก็เลย
เออ
ใส่มาเบิ่งดู
ว่านี่ไปซื้อร้านขายเศษเขา
จักบาทนะ
30 บาทแล้ว
30 บาท
30
30 บาท
ตาเอามาแม่เงิน10 บาทเจ้าหันมาตื้มคอยทอนอยู่
ตัดอันปากมันออกดิแล้วก็ไปซุปใส่ค่ะบ่
เออในป่านี่
โอ้ปาดตัวนี้ออก
เองยากคืออย่างไหนบ่ได้ง่ายเลยเด้
ปาดตัวนี้ออกแล้วก็ไปซุปใส่มันบ่
มันสิเจาะคนมันอีก
จอกก้นอีกโอ้จอกก้นแล้วก็เอาไม้
เออมันเฮ็ดยากคืออย่างนี้บ่แม่นง่ายๆเด้
ยัดเข้าไปค่ะบ่ ไม่ง่ายเลยติ
เอาเงินให้เมียเด้อค่ะพ่อเด้อ
เออ
บ่มีเหล้ากินบ่
บ่
บ่มีว่าซั่นบ่มีซั่น
โอ้ยลุก ไปก่อนทำนี้
บ่มีไผกินเหล้านำหรือยา
โอ้เจ้าก็อยากกินดิ
บ่มีไผกินน้ำว่าซั่น
หมู่ตายเบิดเลยเด้บ่มีไผกินเหล้า
มันก็จ่าย
บ่มีคนหมู่
วันนี้ที่ได้ขายเทื่อละเช้าละเช้าเพราะมันจะสิได้กินทุกคน
แม่แล้ว
เออ
จะพูดเอาได้
กันยกแพงยกแพงไปมัน
เออบ่กินหมู่
นั่นแม่นนั่นแหละบ่ได้กินผู้บ่ได้มาลำหลัง
คือมาทำหลัง
แสดงว่าเอาไว้ให้ข่อยมื้อละซาวเด้อ
เขาจะกินเบิดมื้อละเช้า
เอาไว้ให้ข่อยมื้อละซาว พอสิเก็บไว้3 เดือนพุ่นนะ
<laughs>
เพิ่นห้ามติดต่อกัน3 เดือน
โอ้ยอีกคนมาตลาดที่นี่ก็ได้ขายของ
ป่านนั้นบ่
บ้าคนมาจากกรุงเทพหันปล่อยออกมาเบิดเหรอ กรุงเทพหันอันเงียบเลยได้ในห้าง เขามาบ้านเบิดเลยได้
กรุงเทพเขาห้ามออกมาแล้วเดี๋ยวเขาประกาศเสา
บ้าออกมาปล่อยออกมาแล้วเมื่อคืนนี้รถทัวร์เต็มหนึ่ง
เอ๊ะ
หมอสิทธิ์หันมีแต่อันคนออกมาต่างจังหวัด โอ้เจาะอันนี้แหละติ
มันไปหาแพร่เสื้อดอกพวกเด็ก
เจาะอันนี้แหละติ เจาะอันนี้บ่ เออ
ถ้าเขามาจักว่าไปหาแพร่เสื้อเขา
เอาซิว เอาซิวเอาซิวต่อมันบ่
จับ
เอาซิวต่อมันบ่ ใครเป็นแล้วให้อยู่ตัวเองให้อยู่บ้านบ่ให้ย่างออกไปข้างนอกบ่ให้แพร่เชื้อใครแพร่เชื้อจับเข้าคุก
เห็นเขาขับแวะน้ำลายใส่ลิบใส่อัน
เออ
นั้นน่ะ
จับเขาคุกเลย ผู้เจ้าของเป็นแล้วไปแพร่เชื้อนะจะให้ผู้อื่นตายน้ำมันนะ
เขาบ่ไปปัวบ่
เขาจับคุกเขาคุกเลย
เขาบ่ไปเอาไปบำบัด
เพิ่นบ่บอกเจ้านายเพิ่นไปแพร่เชื้อ
บ่บอกไผบ่บอกไผ ไปตัวเองตัวเองไปผู้เดียวไปไปไปเลยแพร่เชื้อไปเลย
ไปฮอดแล้วพูดน้ำลาย ใส่รถก็คือการขึ้นรถทัวร์หันเห็นบ่นายคนจีนน่ะนะ
ขึ้นรถขึ้นหยังอ่ะ ใครละบ่โทมน้ำลาย
ย้ายบ่อนนั่งพร้อมอันถุยน้ำลายแล้วอันเอามือกวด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 
พุ่นน่ะยายบ่นั่งอีก เจ้าของเป็นแล้วหัน อันแพ้ไปทั่ว บ่รักษานะ รักษามันกะ จักแล้วห้าม
เฮ็ดจังได๋มันอยู่จัก
ผู้ใดปอดบวมมาตายไว้เด้กับผู้ใดเป็นภูมิแพ้นะ
อืม
ไผบ่มีภูมิต้านทานนี่มันจะติดเร็วว่าซั่น
แล้วมาคอยบ่กล้าไปใส่
มาแล้วข่อยก็อยู่แต่ในเฮือน
คอยไปติดเชื้อง่าย
เป็นโรคอยู่ในเฮือนเลยบาดนี้ บ่ได้ออกไปไส
บ่บาดครับสร้าง
ดูคำนี้เพิ่นบ่เชื่อเพิ่นว่าตู้อัน
เออ
เชื่อตายห่ายังมันบ่เป็นหยังดอกเพิ่นว่าเพิ่นรู้ทางไปว่าอากาศเพิ่นก็ไป
โอ้ยคน
เออ
น้ำป่าไม้กับคนขึ้นแห้งแน่นอนไปซื้อครับ ไปเติ
บ้ารถทัวร์อยู่หั่นล่ะตุ
มน้ำมันแม่นั่นแล้วเขาบ่เห็นรถทัวร์เขาหนีเลย
รถทัวร์เขามาสองคันพุ่น
เขาเติมน้ำมันจนเลี้ยงคิ้วจังวะ
เป็นหยังคือมาฮอดอากาศพี่
กวางแท้
เขาเติมน้ำมันจนเลี้ยงคิ้ว
แต่ก่อนคือบ่เคยมาฮอดจักเทื่อแสดงว่าแม่นเต็มเมืองไทยแล้วคนจีนน่ะ
อันนี้คนนกอันนี้คุณนกอันนี้เราไปเคลียร์เราเป็น นักประวัติในอำเภออยู่
ติ
ในอำเภอไปอบรมเดือนนึงเป็นเราอะ
อ๋อ ผู้ว่าได้สั่งปิดหั่นห้างร้านต่างๆ
จักคนก็ว่าอากาศมัน
เช้า
ว่านอนเด้
ว่านอนเป็น30หัว
อากาศเช้าคนบ่อากาศ
37บ่
บ้านห้างเปิดมาเมื่อคืน
อากา ศ20คนแล้วเด้
เอ๊ะ
หือ
เขาเอาไปปัวใช่บ่นี่ แล้วบ่ปัวเลยบ่ให้ไปรี
บ่มียา
บ่มียาให้ไปรีอยู่ผู้เดียว
หรืออยู่ผู้เดียวอยากแล้วก็ยาแพ้เชื้อ
เอามันก็สิเซา
กำลังทดลองอยู่ว่ายาหยังมันแก้ได้หั้นนะ
เฮ็ดหยังมันสิเซาซะ
ก็บ่เซาเลย ก็เตรียมมีวอมีวอแล้ว
ถ้าบ่มี ยาปัวมันก็ตายเลยเนาะ
เออก็ยังว่าอย่าไปหม้องที่ชุมนุมชนน่ะว่าตุ ห้ามไปที่ชุมนุมชนแออัดหั้นอย่าบ่ต้องไปเลย
ไปแพทย์ที่
คันไปก็ใส่อันใส่แมสใส่หน้ากาก ใครแพ้เชื้อหันจับเข้าติดคุก
มันใส่อยู่ดอกนะก็ใส่ไปอยู่
ใครแพ้เชื้อติดคุกจับเข้าคุก
ใส่ใจฮ้อนหน้ากาก <laughs> หายใจก็บ่ได้
อะไรลองอันคนอันอยู่ประเทศอันจีนน่ะไผบ่ใส่นี่เขาตบหน้าเลย
อืม
มันแพ้เชื้อบัดนี้น่ะคนใส่อึดอัดใส่บ่มักใส่หั้นนะ
ดูคำดีคือการซื้อมาแล้ว
อืม
หั้นเด้
ใส่มาได้17 บาทคุณนาหน้ากาก
ใส่บ่ได้ก็แบบซั้นแหละเขาเห็นเขาไผบ่ใส่เขาตบเลย
เอาก็ว่าไปบ่แล้วจังใส่เนาะเอาอยู่เฮาใส่
ว่า เป็นหยังคือบ่ใส่ว่าซั้นมันแพ้เชื้อซั้น
บ่เฮาไป
แล้วคนบ่ใส่ก็อึดอัดเนาะ
มันอึดอัดนี่
ออกกำลังกาย
มาเข้าไปพวกเลยยังใส่
ออกกำลังกาย เอาเหงื่อออก ต้านภัยโควิด
ผู้ใดอะนะ
จักจังมาพาลูกแล่น2-3เที่ยวนะ ออกกำลังกาย อันนี้เอ็ดอันนี้แล้วสักก่อนบ่ตู้จะเอานั้นมาใส่ จะเอาอันไอ้ดีมะพร้าวมาใส่ฮะ
เออแล้ว
ใส่เบิดผลละติ ตอนไหนล่ะ
โอ้ยบ่ได้เห็นเนาะ
ไม่ได้ง่ายติอันนี้เอ็ดได้ด้ามมันซื้อมันบ่
ดำซื้อ
อันนี้ด้ามจับไม้กวาด
ดำแล้วพอแล้ว
ด้ามแล้วเหรอ วันนี้ก็สิได้เมื่อก่อนแล้วซะ เพราะว่าสิได้ไปอันลงไปอัน ไปเอ็ดอันนั้น ไปเอ็ดอันนั้นนะ
เป็นหยัง
น้ำยาล้างจานกับน้ำยาอันกับแชมพูอยู่วัด
เห็นอยู่บ้าน
โอ้ คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะติดตามคลิปต่อไปได้จ้า
ว่าไว้บ้านอันนี้มันยากนะ
ขอบพระคุณมากจ้าสวัสดีจ้า